ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่เป็นภาพส่วนรวมในการจัดครัวที่เข้ามาอยู่ในตึก ผมก็ใช้ตู้เย็นครับมาเป็นกำแพงในการกั้นระหว่างทางเดินของลูกค้าเข้ามา อันนี้ก็จะกั้นเป็นสัดส่วนของห้องครัวไปเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นหม้อข้าวหม้ออบทุกอย่างไมโครเวฟจะอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเริ่มเป็นตู้ฟรีซครับ แล้วก็ตู้เย็นใส่เครื่องดื่ม แล้วก็เป็นตู้ผัก 2 ตู้ ผมเรียงกั้นไว้ ส่วนด้านหน้านี้ อันนี้เป็นห้องครัวในการผัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูเตา ครัวแก๊สก่อน อันดับแรกอยากให้ดูแก๊สก่อนนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำไปเลยนะครับ ระหว่างแก๊สนี่น่าจะมี2ถังดีที่สุดนะครับ อย่างถ้าถังใดถังหนึ่งเบาไปแล้ว คือเบาแล้วมันผัดไฟแรงไม่ได้แล้วก็แต่มันยังมีแก๊สเหลืออยู่ อันนี้เราก็ยังกลับมาใช้ถังที่2ได้เลย เปิดถังที่2แล้วก็ปิดถังแรกไป ส่วนถังแรกที่มันเบาเหลือน้อย เราก็เอาไว้ไปเก็บอุ่นของหรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้จนกว่าจะหมดนะครับ แต่ถ้าเรามีถังเดียวเบาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเลย อันนี้เป็นข้อดีของการมี2ถังนะครับ ส่วนหัวเสียบก็ไม่ยากเลยครับ ก็มี3เขาเรียก3ทาง 3ทางนี่แยก4 3ถังได้เลยครับ ถ้าต่อ3ทางอีกทีนึงก็แต่ผมยังไม่ได้ต่อ ผมทำแค่2ถัง ส่วนสายแก๊ส เดี๋ยวพาให้ดูสายแก๊สก่อนนะครับ ผมต่อเข้ากับท่อเขาเรียกท่อน้ำครับ เพราะว่าช่างที่ทำเขาเรียกสายทองแดงมันไม่มี เขาไม่มีทำให้ ผมเลยต้องใช้การใส่ท่อเสียบท่อไปต่อเป็นสายยางของท่อแก๊สปกติ คือจะได้รัดอยู่กับที่ไปเลยครับ จะได้ไม่มาเกะกะเวลาเราถ้าเกิดเราไม่ได้ทำใส่ท่อมันก็จะเคว้งคว้างกันระยงระยางครับ ผมก็เลยให้ต่อท่อแบบนี้ไปจากถังแก๊สสู่เตา อย่างเตาไทยรุ่นนี้ความสูงของเขาอยู่ที่ 80 เซนนะครับ ด้วยความที่ว่ามันสูงเกิน เพราะว่าที่มันสูงเกินเพราะว่ามันก็จะต้องมีกระบังลมมาอีกชั้นหนึ่งมันก็จะสูงไปถึงเกือบ 90 เวลาเราผัดการยกกระทะมันลำบากผมครับ ผมก็เลยให้ช่างเขาตัดขาลงตัดลงไปอีก 10 เซนเพื่อให้เตานี้เตี้ยลงมาในการยืนผัดผมก็จะสะดวกขึ้น การยกข้อมือของผมมันจะดีขึ้น ไม่ต้องไปแบกน้ำหนักของกระทะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตัดแบบนี้ก็แนะนำไปหาไม้ทำไม้รองพื้นขึ้นสูงมาอีกสักหน่อยก็ได้ครับ อย่างที่ผมทำร้านอาหารก่อนก็ผมก็ใช้แบบนี้ใช้กระดานมาวางพื้นให้สูงขึ้น แล้วก็ยืนผัดคือเราจะได้ไม่ไปข้อมือเราจะได้ไม่ต้องไปรับน้ำหนักในการยกกระทะมาก อันนี้ก็แนะนำได้แค่นี้นะครับ ถ้าใครไม่ตัด แต่สำหรับของผมก็ตัดแล้วก็สะดวกครับ เวลายืนผัดก็อย่างที่เห็นคลิปการยกข้อมือทุกอย่างก็ดีหมด ไม่ต้องไปรับน้ำหนักการยกกระทะ ส่วนวาล์วของเตาไทยเองก็จะเป็นวาล์วแบบนี้นะครับ อันนี้การปรับลำบากอยู่ มันไม่เหมือนเตาแม่ค้า เตาแม่ค้าจะเป็นแบบหัวกลมแบบหมุนนิดเดียวก็ปรับได้ง่ายสำหรับวาล์วแบบนี้ปรับยากอยู่ครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความชำนาญและเวลาปรับเบานิดนึงก็ดับ เพิ่มมานิดนึงก็แรง มันจะอยู่ประมาณนี้กับวาล์วแบบนี้ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับ จะใช้ความชำนาญในการเบาไฟเร่งไฟแบบไหน เดี๋ยวผมก็อยากจะให้ดูหัวเตานะครับ จริงๆเตาไทยที่ซื้อมามันไม่ได้มีกระบังลมให้ มันก็จะมีอยู่แค่หัวเตา มันเป็นหัวเตาฟู่ ไฟมันก็จะแรง ถ้าเราไม่ใช้กระบังลมก็ได้ เพื่อนๆไม่ใช้ก็ได้ แต่ไฟมันจะวิ่งออกข้าง เวลาเราผัดไฟมันก็จะวิ่งออกข้าง แบบแล้วก็หัวแก๊สกับกระทะนี่จะติดกันมาก ไฟมันเลยต้องวิ่งออกข้างเยอะ การที่จะให้ไฟมันวิ่งพุ่งไปที่ก้นกระทะได้ดีก็คือการมีกระบังลมมารองให้กระทะมันสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คือระดับที่พอสมควรก็อย่างระดับแค่นี้นี่ก็โอเคแล้วครับ แต่ก็ยังไม่โอเคมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ยังติดกันมากพออยู่ การที่มันติดกันมากเกินขนาดนี้ก็คือ ถ้าผัดถ้าเราใช้ไฟหนักๆกระทะมันจะบูบี้จะนูนจะเพราะว่ามันโดนไฟเป็นหลักตรงก้นกระทะ เหมือนของผมก็เริ่มนูนแล้วครับ เริ่มเป็นลูกคลื่นตัวผมเลยก็ต้องใช้อันนี้เป็นที่เสียบพัดลมจริงๆจะใช้2ด้านก็ได้แต่มันแน่นแล้วครับ ผมก็เลยใช้ ที่เสียบพัดลมมาเสียบไว้เพื่อเวลาเราวางกระทะให้กระทะลอยเนี่ยกระทะมันจะลอยแบบนี้นะครับ มันจะมีช่องให้อากาศเข้า การถ่ายเทของอากาศดีไฟมันก็จะดีไปด้วย แต่ถ้ามันปิดหมดไฟมันก็จะวิ่งออกข้างแล้วความร้อนวิ่งหาอากาศข้างนอก มันก็จะไม่ค่อยร้อนที่ก้นกระทะกระบังลมนี่สำคัญครับกับการที่จะทำให้กระทะมันลอย ถ้ากระทะลอยนี่ลอยสูงเหมือนหัวเตาจีน ไฟมันก็จะวิ่งดี ความร้อนจะวิ่งอยู่ที่ก้นกระทะได้ดี เมื่อไฟมันสู่ก้นกระทะได้ดี ความร้อนที่กระทะก็จะเร็วขึ้น แล้วปกติตัวกระบังลมมันก็จะมีเหล็กมาขวางอยู่ใช่ไหมครับ มีเหล็กมารองกระทะไอ้เหล็กตัวนี้ผมก็เอาออกเพื่อเราจะครอบให้มันสุดลงไป เพื่อให้กระบังลมมันลงสุดนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปตัดกระบังลมอีกทีนึงกระบังลมที่มันจะใหญ่เกินไปนิดนึง แล้วผมก็ตัดให้มันกระชับเข้ากับหัวเตา เมื่อกระชับกับหัวเตาแล้วมันจะแข็งแรงครับ มันจะไม่ขยื่นเวลาเราผัด กระบังลมก็จะไม่เคลื่อนไม่หมุนไปทางไหน มันก็จะอยู่กับที่ไฟมันก็จะอยู่กับที่ด้วย แต่ถ้ากระบังลมมันเคลื่อนไฟมันก็จะไปทั่วเหมือนกันเดี๋ยวโดนเรามั่งหรือโดนขอบตามการหมุนของกระบังลม อันนี้แบบนี้จะกระชับมากแน่น ยิ่งถ้าเราตอกอันนี้ซ้ำเข้าไปอีกก็แน่นไปใหญ่ครับ นี้อยากให้เพื่อนๆทำได้เลยแบบนี้ อย่างการจัดของก็อยู่ด้านขวามือจากร้านเก่าผมอยู่ซ้ายมือกว่าจะปรับก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การจัดของผมของแห้งนี่พยายามไม่ให้คือระหว่างน้ำกับของแห้งให้แยกกันประมาณนี้ครับ คือไม่เอาแห้งมาอยู่ด้านหน้า ถ้าแห้งนี่ต้องอยู่ด้านหลัง คือเวลาเราตักน้ำจะได้ไม่หยดเข้าไปโดนของแห้ง อย่างพวกชูรสน้ำตาล ของผมก็จะจัดประมาณนี้ใน พื้นที่มันได้แบบนี้ก็จัดได้ เอาที่ว่าเราสะดวกที่สุดนะครับ เราคิดว่าคล่องแล้วจับง่ายหยิบง่าย ก็หลักๆการวางหน้าเตาการเสียบสายแก๊สก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ อย่างการที่ถามมาต้มผักต้มอะไรผมว่ามันก็ปกติ ถ้าอยากจะให้มันดูสดเขียวก็พอต้มแล้วเพื่อนๆก็เอาไปน็อกน้ำเย็น มันก็จะสดอยู่ ก็หัวเตากับสายแก๊สก็ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำได้ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถังแก๊สอยากแนะนำให้เป็น 2 ถังดีกว่า 2 ถัง 3 ถังนี่ดี เราใช้แก๊สได้หมดทุกถัง ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ